สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะสำหรับวันหยุด สัปดาห์นี้นะคะ เราก็มา ตกปลาหน้าดินนะคะ ทุกคนหมายเดิมของ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่เรามา อาทิตย์นี้เราก็งดไปเขื่อนลำปาวนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน ตั้งแต่วันหยุดยาวเดือนหน้านะคะ ทุกคน สำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยได้ปลาตะเพียน ได้เยอะที่สุดถึง10 โลไหม
8-9 โล
8-9 โลนะคะ ทุกคนของน่าจะสัปดาห์ที่แล้ว ที่แบบเราเจอฝูงปลาตะเพียนเข้า เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็ไว้เจอกันนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเหยื่อในการตกปลาเก็ดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ทุกคนที่ช่องของเรานะคะ จะมีคลิปการ ทำสูตรเหยื่อตกปลาเก็ดนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ เดี๋ยว เราขอตัวในการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เบ็ดเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะโยนเบ็ด อันนี้ก็คือไม้แรกนะคะ วันนี้เราเอาเบ็ดมา5 คันนะคะ ทุกคน
ปลาหลุดมา
เดี๋ยวต้องมาติดตามกันดู ตอนนี้ก็บรรยากาศมีฝนรินนิดนึง
มาอยู่ด้านล่าง
<laughs> ตัวแรกมาแล้วนะคะทุกคน ปลากระมัง
ทำไมเราไม่ถ่ายของมันเลย ถ่ายยังไง
ไม่โชว์หน่อย สุดยอด
ตัวโล สวยๆ โคตร
อ่ะ
เอาขึ้นอยู่ ไม่ออกมาเนียนเนียน เนียนปลาตะเพียน เนียนบ่ สิกักขึ้นสิกักแค่ ตัวหน่อยก็สิกัก ได้อยู่ มาเนี่ยมันดี ตักรู้สึกตักอยู่ ตักรู้ตักรู้ โอ้
โอ้กำลัง
ย
ฝูงปลากระมังเข้าแล้ว ตัวที่สอง
ได้อยู่ครับ ขออนุญาตตักนะครับตัวเล็ก <laughs> ตาอยู่ว่ามันตาไง นี่ก็ไม่ถือเลย กิ่งครับบ้านผมเรียกปลากิ่ง โอเคครับ นี่ครับ กินแล้ววะ คายนะครับทุกคนคาย กินระแวง ให้ยกตัวง่ายถึงกินระแวงเลย
ใช้เบ็ดเบอร์ไหน
ไม่มีจอบ
ไป
ว่าโดนของเลย แต่มั่งโอเค กดขั้นเลยนะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวปลากระมังตัวงาม
ฝูงไปเราสงสัยฝูงปลากระมังเข้า
คืออีหลี มือนั้นเฮ็ดรุดโตบักไง ยกเลยยกเลย ยกเลย้
โอ
นี่ครับ
เนี่ยปลากระมังตัวที่สามล่ะ
ตอนนี้ ช่วงที่3นะครับทุกคน
กดไป9ได้3ตัว
อืม ตั้งใจสุดเลย
น่าจะหลุดแล้วมั้ง
สามขั้นทั้งคนนี้
ปลามันเข้าฝั่งทางซ้ายหรือเปล่า
เดี๋ยวจะที่ใส่ ทางทาง มันใส่พื้นที่มันหลายเลยที่นี่ จากเต็มตัวนี้นะ โอ้ เลขาเขาเอาผู้สาวไปที่เวียดนามหมด วิธีเซียน กำลังสร้างเทียนเพิ่มเลย
โอเค ไม่อยู่ ฮะ
อยู่ ตัวเล็ก
กระมังอะ หืม
อยู่กับเหี้ยนะ
ไม่แต่กลัวแหละเออ
ว่า โอ้ยอยู่เลย
คือน้ำบอกเราว่าอยู่นะคะทุกคน พอขึ้นมาจริง
โอ้ยตาย
ไม่มีอะไรเลย
กดแล้วครับกดแล้วกดแล้ว กำลัง ไม่กินแล้วกันใส่ดี กำลังดี กำลังดีเลย ครับแต้มที่สี่นะครับปลากระมังสวย เท่าฝ่ามือ นี่ครับติดตามตัวต่อไป ตะเพียนครับตัวที่6ของเรา สอง นี้ เตรียมไซส์สวยๆครับตัวที่6นะฮะกินสองคันเลยนะครับ ครับลุ้นตัวต่อไปครับผม
เหรอ
ตัวเล็ก โคตรงามเลย มันบ่สูง ตะเพียนโบ้
โอ้ขอบติดกันมาหรือเปล่า
สามหลังเลย
ตัวใหญ่เหรอทำไมเปิด
ตัวงามอยู่ ตักนี่
ขาวจั๊ว ตะเพียนเหรอ
เราอยู่กันอยู่กดงานที่อะไรกันอยู่เลย กินกันเลย เฮ็ดลาบเฮ็ดแกงเฮ็ดกินก็แซ่บ
อืม
ภาพนิ่งสร้างรายได้ เม็ดโฟมร้อยครับ
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาส่งผลงานตกปลาหน้าดิน วันนี้นะคะ เดี๋ยวดูผลงานของพวกเรา นี่ โอ้โห 3 ชั่วโมง กับปลา
ครับ 8 โมงถึง 10 โมงครึ่งครับ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงครับ ได้ประมาณ 2 กิโลครับ เยี่ยม
สุดยอดมาก